สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนักกิจกรรมทางการเมืองโพสต์ Facebook ระบุว่ามีคนถามผมว่าเราจะขอร้องหรือเคลื่อนไหวให้เพื่อไทยหันหัวเรือกลับมาฝั่งประชาธิปไตยได้หรือไม่เพราะหลังจากที่เพื่อไทยประกาศถอนตัวออกจาก MOU 8 พรรคทำให้ผมนึกถึงตอนพรบนิรโทษกรรมสุดซอยที่ไปไม่ไหวสุดท้ายต้องประกาศว่าจะยกเลิกแต่ไปคว่ำกันที่สวก่อนครั้งนั้นคนที่มีบทบาทอย่างมากในการทำให้พรบสุดซอยถอยกลับคือคุณยิ่งลักษณ์ขนาดโอ๊คแสดงท่าทีไม่เห็นด้วยก็โดนญาติๆคนอื่นตำหนิว่าไม่รักพ่อไม่เห็นใจครอบครัวโดยคุณยิ่งลักษณ์รอจนวันหนึ่งคุณทักษิณเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีแล้วไปต่อไม่ได้แล้วจึงพูดประมาณว่าสงสัยว่าจะไปไม่ไหวคุณยิ่งลักษณ์เลยสวมบทบาทว่าจะรีบดำเนินการให้ทันทีแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนแต่แล้วสถานการณ์ก็บานปลายจนเกิดรัฐประหาร อย่างไรก็ตามพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นแกนนำหลักที่ขับเคลื่อนกปปส.แม้รัฐบาลยิ่งลักษณ์จะประกาศยุบสภาแล้วก็ตามทีสุดท้ายความพ่ายแพ้ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์กลับไม่ทำให้พรรคประชาธิปัตย์เติบโตขึ้นได้แถมยังตกเหวอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เพราะการเคลื่อนไหวดังกล่าวหลุดออกจากหลักการเมื่อคนมีสตินึกคิดได้โหวตเตอร์ประชาธิปัตย์ก็ไหลไปกองกันอยู่ที่พรรคอนาคตใหม่และก้าวไกลในปัจจุบัน ทางการเมืองหากยืนไม่อยู่บนหลักการและภาวะวิสัยแต่ใช้ความต้องการของตนกำหนดการตัดสินใจจะต้องแบกรับแรงต้านและผลของการกระทำในที่สุดการเมืองทุกวันนี้ประชาชนตื่นรู้สูงขึ้นทุกวันเลขกลหรือคำลวงต่างๆที่ผ่านมาเป็นคำพูดหรือชุดอธิบายสวยหรูมันจะถูกจับได้ง่ายๆ ย้อนกลับไปที่คำถามว่าเพื่อไทยสามารถกลับลำแล้วมาจับมือกับฝั่งประชาธิปไตยได้หรือไม่คำตอบคือได้แต่ต้องยอมรับว่าความเสียหายครั้งนี้รุนแรงและผมเชื่อว่าเพื่อไทยจะไม่หวนกลับมาอีกแล้วเขาจะจมเรือตัวเองกลางมหาสมุทรอันเวิ้งว้างโดยที่พวกเราบนฝั่งมองอย่างไม่เข้าใจว่าเขาทำไปทำไม
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ